สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาศึกษาหัวข้อที่สำคัญ มาด้วยคำถามที่ว่า คริสเตียนที่ไม่บังเกิดใหม่ จะได้เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าได้หรือไม่ เพราะมีพระคัมภีร์ตักเตือนว่า จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า นี่คือคำถามที่เป็นหัวใจสำคัญของความเชื่อคริสเตียนเลยค่ะ เพราะพระเยซูคริสต์เองทรงเน้นย้ำเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาที่สุด คำตอบสั้นๆ ที่อ้างอิงจากพระดำรัสของพระเยซูคือ ไม่ได้ค่ะ หากไม่บังเกิดใหม่ ก็ไม่อาจเข้า หรือแม้แต่จะมองเห็นแผ่นดินของพระเจ้าได้เลยค่ะ ดังนั้น ผู้นำคริสตจักรต้องละเอียดรอบคอบ อย่าเน้นแต่ปริมาณคนที่มารับเชื่อ เพียงเพื่อสร้างยอดเงินถวาย แต่ต้องมั่นใจว่าสมาชิกที่เรารับผิดชอบดูแลนั้น บังเกิดใหม่แล้วจริงๆ ขออธิบายขยายความแยกเป็น 3 หัวข้อย่อย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนดังนี้นะคะ 1. การบังเกิดใหม่คือเงื่อนไขเดียวในการเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า พระเยซูไม่ได้ตรัสว่า ถ้าเจ้าทำความดีเพิ่มขึ้น หรือถ้าเจ้ามาโบสถ์นานพอ แต่ทรงใช้คำว่า ต้องบังเกิดใหม่ ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงจากภายในโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่การเปลี่ยนศาสนาแค่ภายนอกค่ะ ในยอห์นบทที่ 3 ข้อ 3 พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ถ้าคนใดไม่ได้เกิดใหม่ คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้าได้ ชัดเจนนะคะ เปรียบเหมือนการเป็นหนอนที่อยากเป็นผีเสื้อ หนอนไม่สามารถฝึกบินได้ ต่อให้มันพยายามกระโดด หรือทำตัวเหมือนผีเสื้อแค่ไหน มันก็ยังเป็นหนอน ทางเดียวที่มันจะบินได้ คือมันต้องมีธรรมชาติใหม่ ผ่านการดักแด้ และกลายเป็นผีเสื้อจริงๆ การบังเกิดใหม่คือการที่พระเจ้าประทานธรรมชาติของพระองค์ให้แก่เรา เป็นสิทธิพิเศษที่คริสเตียนไม่น้อย มองข้าม ดูเหมือนจะไม่ค่อยให้ความสำคัญ ข้อ 2 การแยกแยะระหว่างเนื้อหนังกับพระวิญญาณ คริสเตียนที่ไม่บังเกิดใหม่ คือคนที่พยายามดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยกำลังของเนื้อหนัง คือพึ่งในความสามารถมนุษย์ ซึ่งพระคัมภีร์เตือนชัดเจนว่า การงานของเนื้อหนังจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า ในกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 19 ถึง 21 การงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัด คือการล่วงประเวณี การโสโครก การเสเพ การนับถือรูปเคารพ การถือวิทยาคม การเป็นศัตรูกัน การวิวาทกัน การริษยากัน การฉุนเฉียวกัน การใฝ่สูง การทุ่มเถียงกัน การแตกก๊กกัน การอิจฉากัน การเมาเหล้า การเล่นเป็นพาลเกเร และการอื่นๆ ในทำนองนี้ ซึ่งข้าพเจ้าเคยเตือนพวกท่านมาก่อน ว่าคนที่ประพฤติเช่นนั้น จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า ข้อคิดเปรียบเหมือนหุ่นโชว์เสื้อผ้า ที่ใส่ชุดเครื่องแบบทหารอย่างสง่างาม คือดูเหมือนคริสเตียน แต่ภายในไม่มีชีวิต ไม่มีหัวใจที่เต้น และไม่สามารถออกรบได้จริง เมื่อถึงเวลาตรวจพล คือวันพิพากษา หุ่นนั้นก็ต้องถูกยกออกไป เพราะมันไม่มีชีวิตอยู่ข้างใน เป็นคริสเตียนที่ไม่ใช่คริสเตียนตามที่พระเจ้ามีพระประสงค์ให้เป็น ลองนึกสภาพในวันพิพากษาว่าจะลงเอแบบไหนอย่างไร ใน 1 เปโตรบทที่ 4 ข้อ 17 เพราะถึงเวลาแล้วที่การพิพากษาจะเริ่มต้นที่ครอบครัวของพระเจ้า และถ้าเริ่มต้นที่พวกเราก่อน ปลายทางของคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟังข่าวประเสริฐของพระเจ้าจะเป็นอย่างไร ข้อ 3 ความรอดเป็นของขวัญที่มาพร้อมการเปลี่ยนแปลง พระเจ้าไม่เพียงแค่ยกโทษบาปให้เรา แต่พระองค์ทรงประทานใจใหม่ให้เราด้วย หากคนหนึ่งอ้างว่าได้รับความรอด แต่ใจยังคงรักและชื่นชมในความอธรรมโดยไม่เปลี่ยนแปลง พระคัมภีร์บอกว่านั่นคือความเชื่อที่หลอกตัวเอง ใน 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 9 ถึง 10 ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า คนไม่ชอบธรรมจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า อย่าหลงผิดเลย พวกที่ล่วงประเวณี พวกไหว้รูปเคารพ พวกผิดผัวผิดเมีย พวกโสเภณีชาย พวกรักร่วมเพศ พวกขโมย พวกที่โลภ พวกขี้เมา พวกชอบกล่าวร้าย พวกฉ้อขง จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า มันเหมือนการฟอกตัวคนสกปรก หากเราล้างตัวให้เขาสะอาดแล้ว แต่เขากลับรีบวิ่งไปนอนคลุกโคลนทันที และทำเช่นนั้นตลอดไป แสดงว่าเขายังรักโคลนมากกว่าความสะอาด แต่คนที่บังเกิดใหม่ แม้จะพลาดตกโคลน เขาจะรีบลุกขึ้นมาล้างตัวด้วยความเสียใจ เพราะธรรมชาติของเขาเปลี่ยนไปรักความสะอาดแล้ว มาดูการประยุกต์ใช้ในปัจจุบันนะคะ เราต้องตรวจสอบรากฐานค่ะ คืออย่าฝากความรอดไว้กับชื่อในทะเบียนโบสถ์ แต่จงฝากไว้กับการยอมจำนนต่อพระเยซู ให้พระองค์เป็นเจ้าของชีวิตจริงๆ เราต้องไม่ดับพระวิญญาณ เพราะการบังเกิดใหม่เป็นงานของพระเจ้า หากเรารู้สึกว่ายังไม่แน่ใจ จงคุกเข่าอธิษฐานขอพระเจ้าสร้างใจใหม่ในเราอย่างแท้จริง พี่น้องที่รัก คำเตือนเรื่องไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราท้อใจ แต่มีไว้เพื่อให้เราตื่นตัว และกลับมาหาความจริงใจต่อหน้าพระเจ้า สวรรค์ไม่ใช่สถานที่สำหรับคนที่ทำดี แต่เป็นสถานที่สำหรับคนที่บังเกิดใหม่โดยพระคุณของพระเจ้าค่ะ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงเตือนสติข้าพระองค์ผ่านพระวำของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำการบังเกิดใหม่ในใจของข้าพระองค์อย่างสมบูรณ์ ขออย่าให้ข้าพระองค์นั้นเป็นคริสเตียนตามบัตรประชาชน แต่ขอให้ข้าพระองค์นั้นเป็นบุตรของพระเจ้า ที่มีชีวิตใหม่ มีใจที่รักสิ่งที่พระองค์รัก และชังสิ่งที่พระองค์ชัง เพื่อข้าพระองค์จะมีส่วนในแผ่นดินของพระองค์นิรันดร์พระบิดาเจ้าขา ข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ